ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชชานนท์กันอีกเช่นเคย ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสร้างยา 4 ยาที่ถูกซ่อนเอาไว้ในเกม Minecraft บางคนอาจจะเคยทำแล้ว แล้วก็ลืมไปแล้วนั่นเอง ผมก็เลยจะมาฟื้นฟูความทรงจำของทุกคนนะแล้วก็จะมาสอนวิธีการใช้ยาที่เราสร้างขึ้นมานั่นเอง จะมียาอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูกันเลยวู้ฮู้การเตรียมน้ำสำหรับปรุงยา สำหรับการเตรียมน้ำยาสำหรับการปรุงยานั้นก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนั่นเอง เพียงแค่เรามีแท่นปรุงยาที่มีมาเนิ่นนานในเกม Minecraft ถึงแม้วันนี้เราจะมีเครื่องมือวิทยาศาสตร์มากมาย แต่เราก็ยังคงใช้แท่นปรุงยาฉบับดั้งเดิมสำหรับการทำน้ำยาไว้สำหรับการปรุงยาของเรา เราจะต้องมีขวดเปล่า ไปตักน้ำ เราก็จะได้น้ำมา ซึ่งเป็นน้ำที่ยังไม่สะอาดเพียงพอที่จะทำยาได้ ฉะนั้นเราก็ต้องเอาน้ำธรรมดาตัวนี้ใส่เข้าไปในแท่นปรุงยา แล้วใช้หูดเนเธอร์ในการทำให้น้ำยานี้เป็นน้ำยาสำหรับปรุงยาได้ แต่ถ้าใครไม่มีพลังงานตรงนี้ เราสามารถเอาผงปีศาจไฟมาใส่ได้ ผงปีศาจไฟใส่ตรงนี้เพื่อให้เป็นพลังงานของแท่นปรุงยานั่นเอง โอเค ตอนนี้เราก็จะได้น้ำบริสุทธิ์สำหรับปรุงยามาแล้วเรียบร้อย เราก็เอาหูดเนเธอร์ของเราออกมาได้เลย ยาแก้พิษ สำหรับยาตัวแรกของเรา พี่บอยจะสอนทำยาถอนพิษ ซึ่งยาถอนพิษนี้นะครับผมเราจะใช้แร่เงิน จะเรียกว่าแร่ก็ได้หรือว่าสารเงินก็ได้ แต่ว่ามันเป็นโลหะนะ วันนี้เราจะใช้องค์ประกอบของเงินมาผลิตเป็นยาถอนพิษ ซึ่งเงินทางการแพทย์เนี่ยใช้เป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ และยังสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้ด้วยนั่นเอง silver ก็คือเงินนั่นเอง โอเค เราก็เตรียมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมน้ำบริสุทธิ์สำหรับปรุงยา เราก็เอาเงินใส่เข้าไป ผมจะใส่แค่ขวดเดียวพอนะ โอเค ใส่เข้าไปปึ๊บนี่ครับผมแท่นปรุงยาของเราก็จะเริ่มผสมเงินเนี่ยลงไปในขวดยานี้กันแล้ว เรามารอดูกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง โอเคครับผม นี่ครับผมก็ได้ยาแก้พิษมาแล้วนั่นเองนะตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้รับสารพิษจากอะไรเลย เราก็ยังกินยานี้ไม่ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นผมก็จะทำให้ตัวเองติดพิษกันก่อนนะครับเพื่อทดสอบยานี้ ผมก็จะพิมพ์คำสั่งเอฟเฟกต์ RatchanonTH Potion คือยาพิษนะเอาสัก 60 วินาทีเรียบโอ้ ตอนนี้ผมก็ติดพิษกันแล้วนะครับผม ลองเปลี่ยน game mode ดูนะฮะ นี่ครับผม โอ้ผมติดพิษแล้ว ผมต้องรีบกินยาถอนพิษทันที ถ้าผมไม่ถอนพิษตอนนี้ผมตายแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ก่อนแล้วผมจะกินยานี้ ถ้าผมไม่กดไลค์ผมตายแน่นอน กดไลค์เลยเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้ โอ้ เกือบตาย ยารักษากล้ามเนื้ออ่อนแรง สำหรับยาต่อมานั่นก็คือยาแก้โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่ายาช่วยทำให้ความอ่อนแอนั้นหายไปอย่างปลิดทิ้งซึ่งยานี้ก็จะใช้องค์ประกอบโคบอลต์นั่นเองซึ่งองค์ประกอบโคบอลต์เราสามารถสร้างได้ที่เครื่องสร้างองค์ประกอบซึ่งโคบอลต์จะอยู่ในตารางธาตุหมายเลข 27นั่นหมายความว่าจะมีโปรตอน 27 แล้วก็อิเล็กตรอน 27 เพราะว่าโปรตอนกับอิเล็กตรอนนี้จะมาคู่กันเสมอ โอเค ส่วนนิวตรอนจะอยู่ประมาณใกล้เคียง เราก็จะได้โคบอลต์ จากนั้นนะครับเราก็เอาโคบอลต์มาที่แท่นปรุงยา แล้วก็ใส่น้ำบริสุทธิ์สำหรับปรุงยา แล้วก็ใส่โคบอลต์เข้าไป เราก็รอนั่นเอง โคบอลต์เป็นแร่ธาตุที่เป็นส่วนหนึ่งของวิตามิน B12 อะไรก็ตามที่เป็นตัวต่อต้านและทำลายวิตามิน B12 มักจะเป็นศัตรูของโคบอลต์ด้วยนอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบน้ำย่อยในร่างกาย ร่างกายไม่สามารถสร้างโคบอลต์ขึ้นมาเองได้ ซึ่งจะได้รับจากการกินเนื้อสัตว์ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ยาแก้อ่อนแรงนะ แล้วเราจะใช้ยังไง <laughs> เราก็ต้องได้รับความอ่อนแรงกันก่อน ซึ่งใน Minecraft ก็จะมีเอฟเฟกต์หนึ่งที่ทำให้อ่อนแอนั่นเอง โอเค ผมก็จะใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวเอง เอฟเฟกต์ให้กับRatchanonTH weakness สัก 60 วินาที นี่ครับผมก็จะได้รับความอ่อนแอแล้วนั่นเอง แต่ลองเปลี่ยน game mode เป็น game mode ธรรมดา ตอนนี้ก็อ่อนแรง ซึ่งความอ่อนแรงนี้หมายความว่าเราไปตีคนอื่นเนี่ย เราอาจจะไม่มีแรงที่จะตีใครตายเลยอะไรประมาณนี้ โอเค ผมก็จะกินยาแก้อ่อนแรงนั่นเองนะ ตอนนี้ผมก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้ว รู้สึกว่าหัวใจผมมันจะน้อยเหลือเกิน ยาหยอดตา ซึ่งยาหยอดตานี้นะครับผมเราจะได้รับหลังจากที่เรามีความผิดปกติทางดวงตา เช่นการมองภาพไม่ชัดภาพเบลอหรือว่ามีแสงเข้ามาในตาเรามากเกินไปแบบแสงฟุ้งเวลามองหลอดไฟอะไรประมาณนี้ ถ้าเราไปร้านหมอตาเราก็จะได้ยาหยอดตาชนิดต่างๆ แล้วแต่ว่าตาของเรานั้นเป็นอะไร ซึ่งใน Minecraft เราก็สามารถทำยาหยอดตาได้เช่นกัน โดยใช้แคลเซียม ซึ่งแคลเซียมก็จะอยู่ในตารางธาตุระดับที่ 20โอเค ผมก็จะใส่เลข 20 เข้าไปทั้ง 2 อัน นิวตรอนก็จะอยู่ประมาณใกล้เคียง 28 แล้วก็จะได้แคลเซียมมาแล้วนั่นเอง ออกจากนั้นเราก็เอาไปใส่ที่เครื่องปรุงยาปึ๊บ จากนั้นเราก็รอ ตอนนี้เราก็ได้ยาหยอดตามาแล้วนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองหยอดตากันดูแต่ก่อนอื่นเราจะต้องได้รับผลกระทบของเอฟเฟกต์การสายตาผิดปกตินั่นเองครับ ซึ่งสายตาผิดปกติใน Minecraft ก็คือตาบอดนั่นเอง โอเค ผมก็จะใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวเองตาบอดก็คือ blindness นี่ผมก็ตาบอดกันแล้ว โอเค ตอนนี้ผมก็จะใช้ยาหยอดตา นี่เห็นไหมครับผมก็ตาสว่างขึ้นมาทันที เป็นการรักษาที่รวดเร็วจริงๆเลย ยาแก้วิงเวียนคลื่นไส้ ซึ่งยาแก้วิงเวียนคลื่นไส้นี้อาจจะเป็นยาฉีดก็ได้ แต่ว่าใน Minecraft ไม่มีเข็มฉีดยานะ เราก็เลยจะต้องใช้เป็นยากินแทนนั่นเอง วิธีการทำยาแก้วิงเวียน เราจะใช้องค์ประกอบของบิสมัทซึ่งสารประกอบของบิสมัทหลายชนิดมีคุณสมบัติรักษาโรค เช่นอาหารไม่ย่อย โรคซิฟิลิส ปวดท้อง และโรคกระเพาะอาหาร ซึ่งองค์ประกอบของบิสมัทจะมีโปรตอนอยู่ที่ 83 ซึ่งอิเล็กตรอนก็เหมือนกันนะ 83 แล้วก็นิวตรอนอยู่ระยะใกล้เคียง โอเค เราก็ได้บิสมัทมาแล้ว บิสมัทนะครับผม โอเค แล้วก็เอามาใส่ในเครื่องชงยาของเรา โอเค เราก็จะใส่แร่บิสมัทเข้าไป ว้าว ขวดสีชมพูสดใสกันเลยทีเดียว แต่ว่าข้างในนี้เป็นน้ำสีดำนะ ยาแก้คลื่นไส้นะคะเนี่ย โอ้โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ยาแก้คลื่นไส้มาแล้ว ยาแก้วิงเวียนคลื่นไส้นั่นเอง ผมก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยวิงเวียนเพื่อที่จะได้ทดสอบยาใช้เอฟเฟกต์เข้าไปเลย เอฟเฟกต์ RatchanonTH โอเคฟรึบว้าวท่านผู้ชมดูนี่สิ ตอนนี้ผมรู้สึกวิงเวียนมาก โอ้โห เห็นภาพโลกหมุนเดินเซ ไปไม่เป็นแล้วเนี่ย โอเค เรามากินยากันเลยทุกคน โอ้ ว้าว รู้สึกโลกนี้หยุดหมุนไปแล้ว หายเป็นปลิดทิ้งกันเลยทีเดียว ยอดไปเลย และนี่ก็คือ 4 ยาที่ถูกซ่อนเอาไว้ในเกม Minecraft เราต้องผสมมันขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งเราไม่สามารถค้นหาได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้